โอ้ ไม่มีนะครับผม มาดูเมล็ดฟักทองที่พลานไว้ไม่มี มาเจอตัวนี้ ออกได้ไงวะ ตอนหาไม่เจอ งัดลงไปแล้วงัดขึ้นมา นี่คือเห็ดยูคาลิปตัสนะครับผม กำลังบาน ตัวนี้กินได้ กินสดก็ได้นะ ถ้ามันมีตุ่มๆนะ เคี้ยวได้เลย นี่ จะมีไข่มันด้วย แต่ตัวนี้ไม่มี เกิดห่างจากต้นมาก ต้นอยู่โน่น ตัวอยู่นี่ แล้วใครมันจะไปสังเกตเห็นวะเนี่ย โอ้ บ้า จำได้ว่าอยู่เนี่ย หนึ่ง สอง สามเม็ด ทำไมมันไม่ขึ้นวะ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ Looking for mushroom and pumpkin.
Pumpkin.
I plant the pumpkin here, yeah. This line down there. No, it doesn't grow. Nothing. Like 20 of them.